มาทำความเข้าใจกับวิธีการอ่านผลการวิเคราะห์ ในการอ่านผลการวิเคราะห์ สิ่งสำคัญคือต้องทำความเข้าใจค่าต่างๆ ที่วัดได้จากการวิเคราะห์น้ำมันใช้แล้ว ค่าต่างๆ มีดังนี้ ความหนืด ค่าการสึกหรอ การปนเปื้อนของน้ำ การปนเปื้อนของน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าเขม่าเปอร์เซ็นต์ ค่าความเป็นด่างหรือกรด ออกซิเดชันและไนเตรชัน ค่าการปนเปื้อน ความสะอาดของน้ำมัน เรามาดูผลการทดสอบกัน เป้าหมายของเราคือช่วยให้คุณเข้าใจรายงานต่างๆ เพื่อช่วยให้ลูกค้าของคุณใช้ประโยชน์จากบริการนี้ได้ มาดูส่วนบนผลการทดสอบจะเป็นข้อมูลผลตัวอย่างน้ำมันปัจจุบัน และข้อมูลผลตัวอย่างน้ำมันที่เก็บก่อนหน้านี้ ส่วนตรงกลางของผลการทดสอบจะบ่งบอกถึงผลการวิเคราะห์น้ำมันตามค่าต่างๆ ที่ได้ทดสอบ ทางด้านซ้ายของช่วงกลางจะเป็น list ของค่าต่างๆ ที่ทำการทดสอบ ส่วนของแถวล่างจะบ่งบอกถึงสภาพของค่าที่ได้ต่างๆ ว่าอยู่ในระดับไหน ปกติ ผิดปกติ เฝ้าระวัง ฉุกเฉิน ส่วนนี้ให้ข้อมูลสรุปการวิเคราะห์และคำแนะนำสำหรับตัวอย่างปัจจุบันและตัวอย่างสุดท้ายที่วิเคราะห์ ให้เราเข้าใจถึงการอ่านผลวิเคราะห์น้ำมัน และให้ตัวแทนของ Valvoline สามารถอธิบายกับลูกค้าได้ รายงานผลน้ำมันนี้บ่งบอกอะไรบ้าง นี่เป็นภาวะฉุกเฉินต้องได้รับการเปลี่ยนถ่ายหรือซ่อมบำรุงในทันที แล้วรายงานนี้ล่ะ ตามรายงานไม่มีอะไรต้องกังวล รายงานผลน้ำมันนี้บ่งบอกอะไรบ้าง ดูดีทีเดียวเราสามารถกำหนดระยะเวลาการเก็บตัวอย่างได้ คุณคิดอย่างไรกับรายงานการวิเคราะห์นี้ ในรายงานนี้จนกว่าเงื่อนไขนั้นจะได้รับการแก้ไข ฉันไม่สบายใจที่จะพูดอะไรเกี่ยวกับประสิทธิภาพของน้ำมันของเรา รายงานนี้ฟังดูน่ากังวลหรือไม่ สภาพความสึกหรอที่มากที่บ่งบอกในรายงาน บ่งชี้ถึงข้อแนะนำจากที่ปรึกษาด้านเทคนิค ความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์น้ำมันใช้แล้ว จะช่วยคุณเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมให้กับลูกค้า Valvoline พันธมิตรที่เชื่อถือได้ของคุณมานานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี